Game for your love แต่ฉันนั้น pro player baby.
ไงคะ
พี่พลอย
ว่าไงคะปัน
ไอ้เจี๊ยบ ฝันนี่หว่า ทำไมพี่พลอยถึงออกมาว่ายน้ำดึกๆคะ
แล้วทำไมปันถึงได้ออกมาเดินเล่นดึกๆคะ
พี่พลอยคะ เคยห่วงปันบ้างไหมอะเวลาที่ปันคุยกับคนอื่น
แล้วปันไปคุยกับใครมาเหรอคะ
ปันหึงพี่พลอยนะคะ ขอโทษที่งี่เง่าค่ะ แต่ปันไม่ชอบเลยอะเวลาที่พี่พลอยอยู่กับพี่ดรีม
ว่ายน้ำกับพี่ไหมคะ ไม่ว่ายเหรอคะ
ไม่วายค่ะ พี่พลอย
เมื่อกี้ปันถามพี่ว่าอะไรนะคะ
พี่พลอยเคยห่วงปันบ้างไหมคะ เคยห่วงปันบ้างไหมคะ สักครั้งหนึ่งอะ
ปันเป็นของพี่คนเดียวค่ะ
Hello?
Pan, you have made up your mind, right?
Sorry, I have decided I'm not going back this time.
บอกเลย ว่าถ้านี้ได้มองตาของใคร จะเหมือนสะกดให้โลกหยุดเคลื่อนไหว กี่คน ก็ต้องยอมพ่ายแพ้ทุกครั้งไป ไม่พ้นเสน่ห์ของหนูไปได้หรอก แค่เห็นสายตา ตอนพี่หันมา คนอย่างหนูทำไมต้องเสียอาการแบบนี้ ใจหนูละลายละ ทำไงพี่สอนหนูที เปิดคอร์สความรักกับพี่เลยได้ไหม ขอไปเป็นเด็กพี่ให้หนูคนนี้ได้อยู่ในใจ ใกล้ๆพี่ได้ไหม พี่จะทำอะไรกับหนู หนูก็ยอม ต่อจากนี้ไปหนูจะยอมมาเป็นเหยื่อ วันนี้ให้พี่ได้ลองมาเป็นเสือ หมดตัวและหัวใจพี่เอาไปเลย อย่าเบื่อหนูละกัน